อันเนี้ยเขาบอกว่าสองเส้นนี้ขนานกัน เอาง่ายๆครับ น้องลากน้องลากเส้นครับ ลากให้มันขนานกัน พอขนานปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นสามสิบสี่องศาใช่ปะมันจะเป็นมุมแย้งใช่ไหม มันจะทำให้มุมที่เหลือตรงนี้ครับ มุมที่เหลือตรงนี้ก็คือเป็นเท่าไหร่ ห้าสิบแปดใช่ไหมครับ ลบสามสิบสี่ ก็จะเหลือยี่สิบสี่เนาะ เหลือยี่สิบสี่อ่า ตรงนี้นะ แล้วขนานอีกฟืบนี่ ขนานอีก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมุมเนี้ย มุมเนี้ยจะกลายเป็นยี่สิบสี่ เพราะเป็นมุมแย้งนะครับ ส่วนเจ็ดสิบหกตัวนี้มันก็จะมาอะไรมาแย้งกับตรงนี้นะครับ แสดงว่าไอ้มุม x ตัวเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยสองมุมนะ ก็คือไอ้ส่วนที่เป็นสีดำตัวนี้นะครับ อ่า ที่พี่ ขีดสีดำแล้วก็ส่วนที่เป็นสีแดงตัวนี้นี่นะครับ สีแดงมาจากเจ็ดสิบหกนะ สีดำมาจากยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่มาไงนะครับ ยี่สิบสี่ก็คือเกิดจากพี่ลากเส้นนี้ก่อนฟืบนะครับ อันนี้เป็นสามสิบสี่ใช่ปะมันแย้งกันใช่ไหม ห้าสิบแปดลบสามสิบสี่เนี่ยจะเหลือยี่สิบสี่นะครับลากเพิ่มอีกฟืบนะครับ มันก็แย้งกันอีก ตรงนี้ก็ไอ้ตัวมุมดำก็เลยได้ยี่สิบสี่นะครับ สรุปแล้วนะครับ มุม x ก็คือได้ยี่สิบสี่บวกกับเจ็ดสิบหกก็คือหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ หาค่า x นะครับ x อยู่นี่นะ x อยู่นี่ ขั้นแรกก็คือเดี๋ยวพี่จะขอลากเส้นเพิ่มนะ ฟืบนี่นะ ลากเส้นเพิ่ม มันทำให้เห็นว่า x ตัวเนี้ย มุม มุมเนี้ย มุมเนี้ยคือหกสิบใช่ไหมครับ มุมนี้คือหกสิบ แสดงว่ามุมที่เหลือตรงนี้นะ มุม มุมตรงเนี้ยมันก็คือต้องเป็นเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบถูกไหมลบหกสิบเพราะว่ามันเป็นมุมตรงใช่ไหมครับ มันก็จะได้ร้อยยี่สิบแสดงว่ามุมมุมตรงนี้นะที่พี่ mark สีเหลืองเนี่ยคือร้อยยี่สิบนะครับ มุมนี้มุมนี้อ่ามุมนี้ก็คือรวมกันต้องได้ร้อยยี่สิบอ่าร้อยแปดสิบเหมือนกัน ฉะนั้นตรงนี้ก็คือเจ็ดสิบ อ่า แสดงว่าพี่เนี่ยจะต้องหามุมที่เหลือได้ก็คือมุมตรงนี้นะพี่จะหามุมตรงปากกาสีแดงนะครับ ถ้าเกิดเราลองขยายนิดนึงอ่ะมันจะได้แบบนี้ฟึบฟึบฟึบ ฟึบประมาณนี้อ่ะตัวเนี้ยเจ็ดสิบนะครับ ตัวเนี้ยเจ็ดสิบ ตัวนี้ มุมนี้นะหนึ่งร้อยยี่สิบตอนเนี้ยพี่ต้องการหามุมเนี้ยมุม A อืมนะครับ มุมในมุมภายในสี่เหลี่ยมอะครับ รวมกันเนี่ยมันจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ พี่ก็จะจับทุกมุมมามาบวกกันหมดเลยเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบบวก A บวกหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยต้องได้สามร้อยหกสิบนะครับ เพราะฉะนั้นค่า A ที่เราได้เนี่ยคือหนึ่งร้อยพี่ได้ A ละ แต่แต่เขาไม่ได้ถาม A นะ A A คือมุมนี้นะครับ เขาไม่ได้ถาม A เขาถาม x อ่าเรารู้ใช่ไหมในในเรื่องของเส้นขนานนะครับว่ามุมที่อยู่บนเขาเรียก ข้างเดียวกันของเส้นตัดอะรวมกันจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเช่นเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะครับ มุม A กับมุม B ตัวเนี้ยเขาเรียกมุมที่อยู่ภายในนะครับเขาเรียกมุมภายในนะมุมที่อยู่ภายในของเส้นตัดนะครับ รวมกันเนี่ย A บวก B เนี่ยต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ จดไปนะใครที่ไม่รู้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมุมแย้งจะเท่ากันนะมุม A ตัวนี้อ่าก็จะแย้งกันตรงไหน จะแย้งกับตรงนี้เห็นปะอ่า B ตัวนี้ก็จะมาแย้งกับตรงนี้นะครับมุม เนี่ยก็จะมีมุมแย้งเกิดขึ้น A กับ A ตัวนี้ B กับ B ตัวนี้นะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้พี่ต้องการหา x ถูกไหม x กับตัวเนี้ย กับตัว A ตัวเนี้ยมันเป็น มุมที่อยู่ภายในเส้นขนานนะครับสิ่งที่มันจะได้นะครับ พี่หา A มาได้แล้ว A คือหนึ่งร้อยอ่าแล้วมาบวกกับ x มันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเพราะฉะนั้น x จะได้เป็นแปดสิบนะครับตอบงองู ข้อต่อไปนะครับมีสวนดอกไม้แห่งหนึ่งนะครับปลูกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็คือกว้าง ยี่สิบ ยาวยี่สิบห้า ต้องการทางเดินรอบสวนกว้างสองเมตรก็คือเขาต้องการทำทางเดินนะครับนี่นะ อ่า ก็คือสี สีเหลืองเนี่ยที่ไฮไลท์เนี่ยมันคือทางเดินอ่ะอ่าข้างทางเดินรอบสวนนะครับเขาต้องการให้มันกว้างสองเมตรโดยรอบเลยก็คือทุกทุกด้านอ่ะสองเมตรหมดเลยหมายถึงว่า ระยะทางอะนะ ทางทางเดินอ่ะสองเมตรนะครับเข้ามาภายใน เข้ามาภายในสวนพื้นที่ของทางเดินจะตรงกับข้อใดถ้าเกิดเราต้องการถ้าเกิดเราต้องการหาพื้นที่สีเหลืองเนี่ยเราต้องเอาพื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ นะครับลบด้วยอะไร พื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กถูกต้องไหม สี่เหลี่ยมใหญ่ก็คือนี่ทั้งหมดเลยใหญ่สี่เหลี่ยมเล็กก็คือข้างใน เอามาลบกันจะได้สีเหลืองนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมใหญ่ก็คือง่ายๆครับกว้างคูณยาวอ่าแต่พื้นที่สี่เหลี่ยมเล็กล่ะนะครับสังเกตว่ามันมันสองเมตรถูกไหมมันมันสองเมตรสองด้านเพราะฉะนั้นตรงนี้จาก จากยี่สิบห้านะครับสองด้านก็จะเหลือยี่สิบเอ็ดถูกไหมสองเมตรสองด้านเป็นสี่ใช่ไหมสี่ลบยี่สิบห้าเหลือยี่สิบเอ็ด ส่วนฝั่งนี้มียี่สิบแต่ลบออกไปสี่เหมือนกันก็เหลือสิบหกนะครับมันก็จะกลายเป็นยี่สิบเอ็ดคูณกับสิบหกจะเป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านในนะครับเมื่อน้องจับสองตัวนี้มาลบกันนะครับมันจะได้หนึ่งร้อยหกสิบสี่ก็คือตอบข้อสามนะก็จะได้พื้นที่ทางเดินพื้นที่ที่แรงเงาสีเหลือง